บางทีไปทั้งครอบครัวนะคะที่เกาะเชจูโดเขาจะไม่มีกำแพงบ้านหรือไม่มีรั้วบ้านเขาใช้ไม้สามท่อนเนี่ยแล้วก็ประตูอย่างนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะเพราะที่เกาะนั้นไม่มีขโมยนะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงถ้าเราไปเที่ยวเกาะเชจูว่าบ้านนั้นมีคนอยู่หรือเปล่านะคะถ้าเขาเอาไม้ตั้งไว้อย่างนี้สามอันแสดงว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะห้ามเข้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาไม้ลงอย่างนี้นะคะเจ้าของบ้านนะคะ ไปทำธุระประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะหรือมากกว่านั้นอย่าเพิ่งมาเยี่ยมนะคะแต่ถ้าเกิดเอาลงสองอันอย่างนี้นะคะแสดงว่าเจ้าของบ้านอยู่ใกล้ๆนะคะไปภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอาจจะกลับมาอาจจะไปซักผ้าหรือไปตักน้ำหรือพาลูกไปเล่นบ้านข้างๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเปิดหมดอย่างนี้นะคะแสดงว่าเจ้าของบ้านอยู่เข้ามาเยี่ยมได้นะคะแต่ทีนี้มีสำคัญอยู่อย่างหนึ่งที่เกาะเชจูเวลาเราไปนะต้องระวังนะคะหลายท่านที่จะไปเที่ยวเกาะเชจูอันนี้คือสัญลักษณ์ของเขาจริงๆนะคะอันนี้นะคะเจ้าของบ้านอยู่แต่ห้ามเข้านะคะ กำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ <laughs> นะคะให้จำไว้ให้แม่นถ้าจะไปเที่ยวเกาะเจจูนะคะเอออ่า อ่าแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปทาง